ร้านรสโปรดของเรานะครับจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องอาหารไทยโบราณ เมนูหลักๆของเราน่าจะเป็นพวกน้ำพริกต่างๆโดยเฉพาะน้ำพริกนรกอินทรี ผมคิดว่าอาหารไทยทุกวันนี้จะหาทานได้ยากมากขึ้นโดยเฉพาะอาหารไทยแท้ๆผมคิดว่าเราสามารถทำอาหารไทยแท้ๆให้คนรุ่นใหม่ได้ทานได้โดยวิธีกรรมที่ไม่ยุ่งยาก ร้านรสโปรดของเรานะครับจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องอาหารไทยโบราณจะใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติโดยตรงส่วนเครื่องปรุงทุกอย่างนะฮะจะไม่มีสารกันบูดและไม่มีผงชูรสนี่คือเป็นเมนคอร์สหลักของทางร้านเรา ตัวนี้จะเป็น signature ของที่ร้านเราเลยน้ำพริกนรกอินทรีเราใช้ปลาอินทรีจากจังหวัดสงขลานะฮะจะเป็นปลาอินทรีน้ำลึกตัวเขาจะเรียวจะไม่มีไขมันสามารถเก็บไว้ได้นานแล้วก็เวลามาคลุกกับน้ำพริกจะไม่ทำให้น้ำพริกเสียรสชาติถ้าเราเก็บไว้ในนอกตู้เย็นเราเก็บไว้ได้ถึงสามเดือนถ้าเก็บไว้ในตู้เย็นถึงได้ถึงหกเดือนเพราะเราไม่ใส่สารกันบูดและใช้กรรมวิธีในการคั่วแบบธรรมชาติจะใช้เตาถ่านเป็นส่วนมากนะครับในกรรมวิธีการทำ น้ำพริกไข่ปูทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้ส่วนผสมตัวอื่นเป็นหลักแต่ของเราเนี่ยจะใช้ไข่ปูโดยตรงแล้วก็ส่วนผสมก็จะเป็นพวกธรรมชาติทั้งหมดตัวนี้เราจะมีการทำสดทุกวันแล้วก็ครกต่อครกสำหรับลูกค้าที่มานั่งทานแล้วก็ต่อไปจะเป็นหมี่ชมพูโบราณนะครับหมี่ชมพูโบราณนี่ปกติเนี่ยเป็นแบบหมี่ชมพูที่ใส่กะทิแต่ของเรานี่จะไปใช้กะทิเพราะว่าอยากลดน้ำหนักหรือว่าจะควบคุมเรื่องน้ำหนักพวกนี้สองคือเราสามารถเก็บทานได้นาน ต่อไปก็จะเป็นกุ้งซอสมะขามจะเป็นกุ้งสดทุกวันอาหารตัวนี้จะมีเป็นบางวันเพราะฉะนั้นถ้ากุ้งไม่สดจริงๆเราจะไม่ออกเมนูตัวนี้ให้สำหรับเมนูอื่นๆที่ร้านเรายังมีบริการอยู่ตลอดเราเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สามทุ่มหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันแนะนำที่ดีที่สุดก็คืออยากให้มานั่งทานที่ร้าน